สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเล่นเกม Yes or No ใช่หรือไม่ มาพบกับทั้งพี่นัทเทพบอลและก็พี่เข้มเทพบอลกันด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
กติกาง่ายๆนะครับ มีใบให้แค่สามข้อเท่านั้นนะครับ แค่ตอบว่าใช่หรือไม่เท่านั้น
ครับ
นะครับ ก็วันนี้ง่ายๆนะครับ สบายๆเอาคนแรกกันก่อนเลยดีกว่า คนนี้เคยเป็นดาวยิงสูงสุดในลีก
พร้อมแล้วมาเลย
แล้วอายุตอนนี้สามสิบอัพแล้ว
เกือบได้ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก
คนนี้เคยค้าแข้งอยู่ที่ลาลิก้าสเปนใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เคย
เป็นสัญชาติยุโรป
ใช่ครับ
ใช่
อยู่อังกฤษใช่ไหม
ไม่ใช่
ปัจจุบันยังเล่นอยู่ใช่หรือไม่
ใช่เล่นอยู่เล่นอยู่
ใช่
เล่นอยู่เล่นตำแหน่งกองหน้าใช่ไหม
ใช่
โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้
ถูกต้องแล้วคร
ถูกต้อั
บ
งเก่งมาก
โอ้ไวจัดไวจัด
พี่เข้มเอาไปหนึ่งแต้มก่อนนะครับ
ครับ
อ่าไปนะครับ
ภาพต่อไปนะครับ นักเตะคนนี้ใช้คำว่าเป็นดาวรุ่งก็ได้ แล้วตอนนี้ประเมินค่าตัวอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน แล้วอีกหนึ่งคือเล่นแนวลุก
อ่าเล่นแนวรุก
อ่ะ
อ่ะอยู่ในลาลิก้าใช่ไหม
ไม่ใช่
อยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษใช่หรือไม่
ใช่
อยู่ทีมแมวน้อยสีน้ำเงินใช่ไหม
ไม่ใช่
อยู่ใน top four ปัจจุบันนี้ในพรีเมียร์ลีกใช่หรือไม่
ใช่ เหลือทีมไหนบ้าง
วิเคราะห์ลองวิเคราะห์ดิเหลือกี่ทีม
ฟิลโฟเดน
ถูกต้องแล้วครับ
อ๋อ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
อ๋อไม่มาแต่อ๋อราคาไงร้อยห้าสิบครับ
ภาพต่อไปนะครับ
ครับ
นักเตะคนนี้ใช้คำว่าเป็นดาวรุ่ง แต่ฟอร์มเกินดาวรุ่งแล้ว ราคาประเมินตอนนี้เกือบจะสองร้อยล้าน แล้วก็ฟอร์มณฤดูกาลนี้ถือว่าแบกทีมต้นสังกัดอยู่
อืม
จูดเบลลิงแฮม
โอ้โห
ตอนแรกผมจะกดผมจะตอบว่าอะไรรู้ป่ะคอบบี้ไบนู
อ่า ดีแล้วดีแล้ว
เออ
ดีแล้ว
สรุปผลคะแนนนะครับ พี่เข้มเทพบอลสามเดอะนัทศูนย์
เออครับ
ก็ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางของทีมงานเทพบอลของเราด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Fanpage เทพบอลนะครับเสิร์ชเข้าไปว่าเทพบอลก็จะเจอทีมงานเทพบอลทุกๆท่านเลย
ครับ ครับ
นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผ
สวัสดีครับ
ม